โอเคครับรอบที่2นะครับว่าวไป1ทีเอ้ยเย็ดแค่โบนัสมานะครับเฮ้ยอะมาแล้วเว้ยโบนัสมาอย่างไวนะครับ
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายหรือไม่สุภาพ โปรดใช้จักรยานในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองหรือลุงข้างบ้านนะจ๊ะ
กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้นะเรามาอยู่กันกับซุดไปกับสล็อตนั่นเองนะครับก็วันนี้นะเราจะลองมา เล่นเกมนะเกมโรม่านะครับโรม่านะครับเกมในตำนานยอดฮิตนะครับที่ไม่ว่าจะยุคไหนยุคไหนก็ต้องโรม่านะครับก็วันนี้นะเราจะลองมา bet ที่150 บาทตามคำขอนะครับบอกว่าพี่ bet 150 บาทให้ผมดูหน่อยจัดไปนะครับผม อย่างผมก็ไม่รอช้านะ ใส่ทุนมาเลย 2,000 ครับ bet 150 บาทอย่ารอช้าไปนะครับผม auto spin นะครับแล้วก็ลืมกดเทอร์โบนะครับผมเดี๋ยวขอกดเทอร์โบไปด้วยนะครับ เดี๋ยวกดเทอร์โบนะครับแป๊บหนึ่งนะมันค้างนะครับผม อ่ะไปครับกดเทอร์โบไปเลยนะครับผมเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมด 2,000 หมดแล้วค่อยเลิกนะครับ โอเคครับรอบแรกนะ50 บาทนะครับโอเคครับรอบที่2นะครับว่าวไป1ทีเอ้ยเย็ดแค่โบนัสมานะครับเฮ้ยอะมาแล้วเว้ยโบนัสมาอย่างไวนะครับผม3ตาเท่านั้นนะครับเราได้ฟันแมวแล้วนะครับผมโอเค จัดไปนะครับผมขวาร้ายซ้ายดีครับโอ้โหโลนะครับซ้ายดีนะไม่ใช่นะครับไม่ดีเลยนะครับซ้ายแม่งโคตรไม่ดีเลยโอเค เอาอะไรดีไปครับต่อย้ำไปนะครับฟันเข้าไปครับ1ดาบนะครับโอเคครับ 1,500 นะครับ 1,500 นะ 1,500 นะครับผม โอเคอันนี้ไปกลางนะครับ กลางนะครับ โอเค โล่นะ 7K โล่เยอะจังวะ มาต่อไปครับขวาไปนะครับ ไอ้หลบได้นะครับหลบได้นะค่าเอจิเยอะไปหน่อยนะ ไปครับผม2ดาบนะไอ้ย2ดาบนะครับผม 3,000 นะครับ 3,000 แล้วนะครับ 3,000 แล้วนะครับ โอ้ย 5,400 แล้วหรอวะแป๊บเดียวเองนะไปครับกลางครับ กลางครับอี2ดาบเข้าไปอีกแล้วนะครับผม 3,000 นะครับยัดเข้ 8,000 แล้ววะเพิ่งเล่นได้2นาทีเองนะครับไปแล้ว 8,000 นะครับไปไหนดีครับไปไหนดีกลางครับต่อยครับตีหลบนะผมหลบเก่งนะหลบเก่งนะ เอาไปครับ ตรงไหนดีตรงไหนดีอ่ะขวานะครับ โอ้โหไม่ถึง 9,000 นะครับ ไม่ถึง 9,000 นะโหตอนแรกคิดว่าจะเอาสัก10,000นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ 8,850 บาทนะโคตรฟุกผมบอกเลยว่าโคตรฟุกนะครับผม ฟุกมากนะ ก็เอาเข้ามาเท่าไหร่ 2,000 นะครับผมตอนนี้ได้มาประมาณเท่าไหร่แป๊บหนึ่งนะ อยู่นะครับโอเค 10,307 บาทนะครับโอเคโอเคได้แล้วได้กำไรแล้วนะครับผมก็ประมาณกำไรประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับโอเคก็คุ้มแล้วนะครับคุ้มแล้ว 8,000 กว่าบาทก็ไม่เอาต่อแล้วนะครับผมก็ มันก็เกือบเงินเดือนน่ะคนทั่วไปอะเนาะ 8,000 กว่าบาทนะเพิ่มอีกแค่ไม่กี่ร้อยก็เท่ากับเงินเดือนทั่วไปแล้วนะครับผมโอเค150 บาทนะผมมาเล่นให้ดูแล้วนะครับผมเข้ามาดูด้วยนะครับผมคน request มานะครับผมโอเคผมนี่โคตรเสี่ยงมากเลยนะ150 บาทถ้าผมไม่ได้นี่หมดตูดเลยนะจ๊ะโอเคแล้วก็อย่าลืมนะ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องผมนะครับโอเคไปแล้วครับผมเจอกันใหม่นะคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับผม
って多いんだもん。笑顔咲く君とつながってたい。もしあの向こうに。